ช่วง โมเดิร์นฟู้ด กู๊ด คิทเช่น
มาถึงช่วงนี้ค่ะ Modern Food Good Kitchen นะคะ ช่วงนี้เราจะมาทำแคนตาลูปน้ำขิงกันนะคะ เมื่อสักครู่ไปแอบเอาแคนตาลูปกับแตงโมมาจากตู้เย็นสวยๆของเราแล้วเนี่ยนะคะ นี่เลยค่ะ เย็นฉ่ำชื่นใจเราก็มาเตรียมอุปกรณ์กัน ขณะที่รอในการต้มขิง เราก็จะมาคว้านนะคะ ในส่วนของแคนตาลูปแล้วก็แตงโมสวยๆอย่างนี้เพื่อนำไปแช่เย็นกันอีกรอบหนึ่ง ในส่วนของแคนตาลูปกับแตงโมเนี่ยนะคะเขาก็จะมีความหวานในตัวของเขานะคะ แล้วก็มันก็จะทำให้ได้ความชื่นฉ่ำใจแก้ร้อนในนะคะ มันได้อะไรหลายตัวหลายอย่าง เอาละนี่นะคะ อีกนิดๆหน่อยๆว่ากันไป จากนั้นเราก็จะนำ Easy Lid นะคะ มาปิดฝา ซึ่งเราไม่ต้องไปใช้พวกฟลอยด์พวกอะไรอย่างเงี้ย มันเปลือง อย่างนี้เนี่ยสามารถใช้ได้หลายครั้งนะคะ ล้างแล้วนำมาใช้ใหม่ เขามีหลายขนาดให้เลือกเลยนะคะ มีทั้งเล็กทั้งใหญ่ เขาใช้ง่ายๆค่ะ แค่ปิดฝาอย่างนี้นะคะ แล้วก็กด ลงไป แค่นั้นเอง เท่านี้ก็สามารถอยู่ได้ง่ายๆ นำไปแช่เย็นกันดีกว่า ขณะที่รอแคนตาลูปกับแตงโมให้เย็นฉ่ำใจเนี่ยนะคะ เรามาทำในส่วนของน้ำขิงกันเลยนะคะ เราก็ใส่ในส่วนของขิงสักพักหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็มีในส่วนของพุทรา แล้วก็จะมีในส่วนของเกลือ แล้วก็น้ำตาล มะนาวสักนิดนึง จากนั้นเราก็จะเทใส่ขวดแล้วก็นำไปแช่เย็นหรือพักทิ้งไว้ก็ได้ค่ะ แช่เย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาไปใส่น้ำขิงกันเลยดีกว่าค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะแคนตาลูปกับแตงโมสวยๆนะคะ ง่ายๆดูนะคะ วิธีการแกะก็แค่ดันนะคะ ดันในส่วนพลาสติกด้านใต้ แค่นี้เอง ดันขึ้นมาเรียบร้อย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะ พอเราทำงานบางทีกดมากๆ หรืออะไรมากๆ อาจจะมีรอยย่นได้ก็แค่แช่ในน้ำอุ่นมันก็คืนรูปกลับมา ใช้งานง่ายจะตาย เอาเป็นว่าเรามาเตรียมในส่วนของน้ำขิงแคนตาลูปกันเลยดีกว่า เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามอย่างนี้นะคะ จากนั้นเราก็เทน้ำขิงหวานๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ แคนตาลูปน้ำขิงหวานเย็นชื่นใจนะคะ แค่นี้ใครได้ชิมก็ติดใจอย่างแน่นอนค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ในช่วงหน้านะคะ ครอบครัวพาเลสก็มีเมนูอร่อยๆ มานำเสนอกันอีกเช่นเคยสักครู่เดียวค่ะ
สนับสนุนโดย Hafele Functionality for You.